สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีพี่นันด้วยนะคะ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่นันค่ะ ซื้อรถกับทางน้องแจ็คเป็นยังไงบ้างคะ
โอเคดีครับผม <laughs> ครับ
เจอกันยังไงคะพี่
ก็พอดี มีคนแนะนำมานะครับครับคนที่เคยซื้อไปแล้วแนะนำมาครับ
ครับ
ก็บริการดีนะฮะ
ก็ ได้เจอกันเลย
ครับ
<laughs> ตัวรถวันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่นัน
โอเคครับเช็คเรียบร้อยแล้วครับสมบูรณ์ดีครับ
รถคันนี้เห็นพี่นันบอกว่าเอาไปใช้ในกิจการด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกเป็นฟอร์ดที่เอาไปใช้ในกิจการคะพี่
ก็ดูแล้วมันแก่งบึกบึนดี
ครับใช้มาสี่คันแล้ว
ครับ
<laughs> สี่คันแล้ว
<laughs> ก็ที่บริษัทมีสี่คันละ
ที่บริษัทมีสี่คันแล้ว
ที่เป็นตัว
ครับ
gen ใหม่ใช่ไหมคะ หรือว่าเป็น
หลายๆรุ่น
อ๋อหลายๆรุ่น
ครับหลายๆรุ่นครับ
ที่เป็นฟอร์ดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นครอบครัวฟอร์ดอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ที่พี่นันเอาไปใช้เกี่ยวกับกิจการโซลาร์เซลล์
อ่าใช่ครับตัวนี้โซลาร์เซลล์ครับเราบริษัทก็มีหลายกิจการนะก็แต่ว่าตัวเนี้ยของโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะครับ
อ๋อเอาไปขนแผงโซลาร์เซลล์อย่างนี้ใช่ไหมพี่
ไปพาลูกน้องทีมงานไปทำงานอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ตามจังหวัดต่าง
โอ้ยแสดงว่าไปไกลเลย
ๆครับก็อีสานใช่ครับ
ไปทั่วประเทศ
บริษัทอยู่อุดร
โอ้มาไกลด้วย
ครับ
มาอุดร
โอ้โห
ครับ
แล้วการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะพี่
ดีมากครับดีมากครับบริการเป็นกันเองดีครับ
ครับ
อยากให้ทางพี่นันนะคะเป็นตัวแทนนิดนึงฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทางโชว์รูมกับทางน้องแจ็คค่ะพี่
ครับก็ มาออกกับน้องแจ็คเลยครับบริการดีนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลโอเคนะครับ
ครับ
ครบถ้วนนะครับ
ครับก็ขอบคุณพี่นันมากๆเลยครับ
ครับผม
เป็นอีกหนึ่งเสียงจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะเดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะเชิญค่ะ
ครับก็ขอบคุณพี่นันมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ชัชวาลและก็ลุงตีมากๆเลยนะครับที่ไว้วางใจให้แจ็คได้ดูแลนะครับก็ขอให้รถยนต์ฟอร์ดคันนี้ขนเงินขนทอง
ครับ ครับ
ครับให้พี่เยอะๆเลยนะครับเฮงๆรวยๆนะครับขอบพระคุณ
ครับ ครับผมครับ
ขอบคุณนะ
ครับ
ครับ
คะอัน
สวัสดีครับ
ผมครับ
นี้เราให้ด้วย
ครับอันนี้เดี๋ยวให้
ครับขอบคุณครับ
เรามอบให้เลย
พี่ด้วย ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
อีกครั้งนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ